ดีครับแนะนำชื่อแล้วก็จังหวัดครับ
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์นะครับ ผมอยู่จังหวัด ผมเป็นตัวแทนจังหวัดของปัตตานีนะครับผม
ครับครับผมชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ผมชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ชื่อเล่นชื่อแบงค์
ครับ
แล้วก็วันนี้ประกวดชุดว่ายน้ำเดินรอบชุดว่ายน้ำแล้วความรู้สึกหลังจากเดินแล้ว
ก็ครั้งนี้ก็เป็นการประกวดครั้งแรกของผมด้วยครับ ก็รู้สึกแบบเขินๆเก่งๆครับ ใช่ครับ
อยากจะถามว่า
เขินมาก
เออทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด Landscape Thailand ปีนี้
เออก็ผมอยากลองดูครับพี่ ก็เพราะว่าก็มีคนพูดหลายคนอะไรเงี้ยว่าแบบให้ลองมาลองมาดูอะไรเงี้ยครับใช่ ผมก็เลย ลองตัดสินใจ ลองมาประกวดดูสักครั้งครับ
อ่าแล้วเจอเพื่อนๆแล้วเป็นไงบ้างคิดว่าเราสามารถจะสู้ได้
ครับผม
ไปถึงรอบลึก
ถามมาสู้ได้ ถามมาสู้ได้ไหมก็พอได้พี่ เพราะว่าเพื่อนก็มีแบบทั้งสูงหล่อหุ่นดีกันทั้งนั้นเลยครับผม
ๆอืมแต่เราก็ขึ้นมาดี
ใช่ ครับผม ครับผม
อ่ะต่อไปเอ่อหลังจากนี้ไปถึง
ครับ
final เราจะ เตรียมตัวเรื่องอะไรให้มากขึ้นเป็นพิเศษ
หลังจากนี้ก็จะไป เตรียมตัวเรื่องการเดินครับ
ครับ
เรื่องการเดินเรื่องการฝึกซ้อมครับ พวกเรื่องพวกการพูดนะครับ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรก ผมแบบก็ค่อนข้างจะตื่นไมค์พอสมควรครับ ตื่นไมค์ก็ตื่นเต้นมาก
อ่ะเดี๋ยวถามเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
ปกติแล้วทำอาชีพอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหน
ปกติผมเป็นเซลล์ขายรถฟอร์ดครับ อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับ
อ่ะถ้างั้นต้องขายเก่งแล้ว
ใช่ครับผม อ๋อครับผม ใช่
โอเคถ้างั้นขอเสียง support จากแฟนๆหน่อย
ครับ ก็ มาเวทีนี้เป็นเวทีแรกของแบงค์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ผมก็ช่วยให้เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยทางช่องทางไหนครับ
สวัสดีครับ ครับ ฝากติดตามได้ช่องที่ทางไอ
ไอ จี หรือ Facebook มีไหมครับ
มีทาง Facebook ด้วยครับ
ครับ
B A N K K Y นะครับ เว้นแล้วก็ B A N B A N K นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ไอ จี ก็ เป็นแบงค์ทศพลนะครับ B A N K T H O T S A P H O N นะครับ แบงค์ทศพลครับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ